รับซื้อรถให้ราคาสูงที่สุดนะครับ รับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะ รถเข้าใหม่แทบทุกวันนะครับผม ให้ราคาสูงจริงนะฮะ อย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike นะครับ รับรองจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะยิ่งสวยเรายิ่งให้ราคาสูง โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้น ไม่ต้องรออนุมัติใดๆทั้งสิ้น และมีทีมงานไปรับรถถึงหน้าบ้าน ไม่ว่าคุณจะอยู่3จังหวัดชายแดนใต้หรือจังหวัดอะไรก็แล้วแต่นะฮะ เราไปรับซื้อถึงหน้าบ้านโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นเลยนะครับผมไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ add ไลน์ @w635 หรือสแกน QR code มาได้เลย @w635 นะครับผม โอเคครับผม ไปชมรถที่น่าสนใจกันดีกว่านะฮะ สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่นะฮะมาพบกับ Automatic 3 คันวันนี้นะฮะเป็นค่ายยามาฮ่าหมดเลยนะ และที่สำคัญ 3 คันนี้สวยใสใหม่กริบมากๆ และมีประวัติยาวนานอึดถึกทนนะครับคุณผู้ชม คันนี้ก่อนเลยนะฮะฟีโน่125 ตัวนี้ปี 23 นะคุณผู้ชม สีดำดูๆแบบนี้เลยนะครับ ใหม่มากใครจะเอาไปจ่ายตลาดนะฮะบอกได้เลยว่าใช้ยาวๆ นี่บาร์โค้ดก็ยังอยู่ QR code ก็ยังอยู่กุญแจ 2 ดอก มีกุญแจรีโมทด้วย นี่เรียกรถแบบนี้ได้ด้วยเท่เลยนะครับผมนะเบาะของเขานะครับจะทำมาแนวแบบคลาสสิกนะฮะจะมีเซาะร่องตรงกลางอันนี้กันลื่นนะครับแล้วก็ทำเป็น curve ตรงนี้นะฮะเพื่อโอบรับคนขับนะครับเปิดมาใต้เบาะนะฮะใส่ของได้กระจุกกระจิกนะครับผม book service มีครบนะฮะเข้าศูนย์ได้เลยนะครับเล่มพร้อมชุดโอนครบไว้วางไว้ใต้เบาะให้นะฮะมีบล็อกประแจหัวเทียนอะไรพวกนี้มีมาครบ ส่วนเลขเครื่องเลขโครงตรงทั้งหมดแล้วเห็นไหมฮะ น็อตนะครับหัวน็อตเนี่ยยังมี mark เดิมอยู่เลยนะครับผมสวยใสใหม่กริบมากๆถามว่าคันนี้มีรอยไหมผมหัก 5% ถึง 10%แล้วกัน มีรอยใช้งานนิดหน่อยแบบนี้นะฮะมองแทบไม่เห็นเลยเห็นไหมฮะเนี่ยยิ่งถ้าถอยห่างออกมาแค่นี้ครึ่งเมตรก็มองไม่เห็นแล้วนะฮะกับอีกจุดหนึ่งนะครับเวลาไปจอดนะครับผมนี่เจอเพื่อนๆนะฮะอยู่ข้างๆนะครับก็อาจจะโดนเป็นรอยขีดข่วนได้เล็กๆน้อยๆแต่ดูดิฮะที่เหลือโอ้โหใสเลยอ่ะคุณผู้ชมรถ 4,000 โลนะครับไม่ต้องคุยกันเยอะนะ ต้องบอกเลยว่าใหม่มากๆ น้องๆป้ายแดงนะฮะดิสเบรกสวยใสหัวน็อตไม่มีเยินนะครับผมไม่มีรูดนะฮะยางเยิงใหม่ทั้งหมดนะครับผมนี่แขวนแกงตรงนี้ได้ด้วยนะครับและที่สำคัญฟีโน่เนี่ยคือบางคนเขาก็เปลี่ยนน็อตตัวนี้เป็นที่แขวนแกงเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นจะมีที่แขวนแกง 2 จุดได้สบายๆ ตรงกลางที่พักเท้าใหญ่ ระดับหนึ่งใส่แพ็คน้ำได้นะครับผมแต่ก็ไม่ได้ใหญ่เท่าแกนฟิลาโน่นะคือตัวนี้เน้นขี่ในเมืองซอกแซกง่ายนะครับผมนี่ระบบไม่ซับซ้อน simple is the best อะไรประมาณนี้ท่อไอเสียเดิมนะครับไม่ได้มีการพ่นอะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะโดยหลักโดยรวมสวยมากๆนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ Blue Core เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม นี่ฮะเครื่องยนต์ Blue Core เรียบร้อยแล้วนะฮะกระบอกสูบ DiASil 125 ซีซีกำลังแรงบิดดีนะฮะและมาในรูปแบบเกียร์แยกนะครับผมเกียร์ไมล์น้ำมันแยกนะฮะเพราะฉะนั้นก็สวยคลาสสิกนะครับโมเดลใหม่นะไฟหน้าเนี่ยของเขาจะเป็นฮาโลเจนนะครับผมแต่ว่าจะทำเป็นแบบเหมือนโปรเจคเตอร์นะครับผมต้องบอกว่าอย่างนี้เป็น LED โปรเจคเตอร์ไม่ใช่ฮาโลเจนโทษทีครับขออภัยด้วยนะฮะอันนี้สมุดคู่มือรับประกันนะครับผมมีอยู่ครบนะครับนี่ให้ดูเลยนะฮะ ไปเดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถกันดีกว่าว่าเครื่องยนต์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ฟืบ รถใหม่จริงคันนี้แบบสวยเลยอ่ะสดเลยอ่ะ ปึ๊บจับไส้เสียนะครับประหยัดน้ำมันนะตัวนี้40กว่าโลลิตร50โลลิตรเนี่ยมีได้ไม่ยากเครื่องบล็อก Blue Core บล็อกนี้นะครับประหยัดและทนจริง นี่ฮะทีเดียวติดไม่ต้องบิดกระเด้งช่วยเลยนะครับแล้วก็มีไฟ eco บอกด้วยนะฮะไฟ engine ก็ติดนะครับไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาติดปกติไฟสูงไฟต่ำติดปกติมาดูไฟด้านหน้ากันดีกว่านะฮะนี่นะครับอย่างที่บอกไปเป็น LED เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ทำตรงกลางเนี่ยเป็นเหมือนโปรเจคเตอร์นะครับแต่หลอดไฟเลี้ยวเนี่ยยังเป็นหลอดไส้ธรรมดาอยู่นะฮะก็ข้อดีของมันนะครับก็คือเปลี่ยนง่ายราคาไม่แพงนะครับผมดูแลรักษาง่ายนี่ฮะ ปึ๊บให้ดูหมดเลยครบหมดมาดูควันขาวกันมีบ้างไหม นี่ควันขาวไม่มีบิดแล้วลื่นด้วยดูนะฮะ นุ่มๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมครับโอ้โห คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับมาคุยกันเรื่องราคากันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้นะฮะ ฟีโน่125 ปี 23 ย้ำว่าปี 23 นะไม่ใช่แบบปี 20 21 อะไรพวกนี้นะมันสดปีเพราะฉะนั้นมีประกันของศูนย์อยู่ด้วยนะคุณผู้ชม5 ปี 50,000 โลนั่นเอง 23 กว่าจะหมดอีกทีหมดประกัน 28 นู่นนะครับผมเพราะฉะนั้นราคาย่อมต่างกันอยู่แล้วนะฮะแต่คันนี้ไม่แพงเลยสำหรับใครที่จะหารถเอาไว้ใช้งานนะครับผมได้ 125 cc ด้วยถ้าเทียบคู่แข่งของเขาก็คือ Scoopy จะได้แค่ 110 cc แต่ตัวนี้ได้ 125 เลยนะครับและราคาถูกกว่าด้วยและเป็นแบรนด์ยามาฮ่าอันดับต้นๆของประเทศไทยนะฮะผู้นำด้าน automatic นะครับยามาฮ่านี่อะไรประมาณนี้เปิดราคากันไปเลยนะครับผม 34,900 บาทรวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงย้ำว่ารวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงสมุทรปราการนะฮะอยุธยาฟรีนะปทุมธานีฟรีนะทั้งหมดนะครับพวกนครปฐมนนทบุรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับล่าสุดเพิ่งไปส่ง 3,000 ก็ฟรีนะครับผมนะส่วนต่างจังหวัดใกล้ๆภูเก็ตเชียงใหม่เชียงรายโทรมาคุยกันครับค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยย้ำว่าที่สุดในประเทศไทยนะครับผมอย่างโคราชชลบุรีเนี่ยผมคิดค่าส่งอยู่แค่500ครับค่าน้ำมันค่าทางด่วนยังไม่ได้เลยแต่ WOLFPER Bike จัดให้ลูกค้าได้นะครับผมนะอันนี้คือบริการแรกเรื่องการจัดส่งนะครับจัดหนักจัดเต็มกันไปบริการที่2ตัวเช็คสกรีน20 จุดระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่ถ้าอยากได้รถคุณภาพสักคันหนึ่งเนี่ยคุณมาที่ WOLFPER Bike เนี่ยถูกทางแล้วเพราะรถคันนี้รถบ้านแท้ๆและรถมือเดียวประกันศูนย์มีครบไม่แท้ทั้งหมดนะครับผมมีริ้วรอยก็ว่ากันไปนะฮะก็พูดกันตามตรงนะฮะว่ามีริ้วรอยขีดข่วนตามการใช้งานบ้างเล็กน้อยแต่คันนี้ใสใหม่กิฟไม่มีล้มชนหนักมาแต่อย่างใดนะครับสตาร์ททีเดียวติดชึ่งบิดนุ่มๆลื่นๆเลยนะฮะ 34,900 รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลนะฮะช้าไม่ได้เลยจองก่อนได้ก่อนมีคันเดียวด้วยนะฮะโทรมาได้ที่ 064 6363 635 064 6363 635 จองก่อนได้ก่อนเท่านั้นนะครับบางที 10-20 นาทีไปเรียบร้อยแล้วนะยิ่งเป็น automatic เล็กด้วยนะครับแล้วใช้ยาวๆทนๆ 30,000 กว่าบาทเท่านั้นนะฮะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับประหยัดไปเป็นหมื่นๆนะครับผม ID Line ผม @w635 ใครอยากจะขายรถใครอยากจะขอ turn เรารับ turn รับซื้อให้ราคาสูงรับถึงที่ ทั่วประเทศไทยย้ำว่าทั่วประเทศไทยนะครับอยู่จังหวัดอะไรเราก็ไปซื้อถึงที่นะครับส่งรูปรอบคันมาได้เลยเดี๋ยวประเมินราคาให้สูงที่สุดและรับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นแถมโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นไม่ต้องรออนุมัติให้ยืดเยื้ออะไรเลยนะครับผมโทรมาได้เลยนะฮะหรือ add ไลน์ @w635 นะครับสแกน QR Code บนหน้าจอนี้มาก็ได้ครับแล้วก็อย่าลืมติดตามเพจ Wolfper Bike เราจะลงรูปตัวอย่างให้ดูก่อนใครไม่ทันคันนี้ไม่เป็นไรไปติดตามเพจ Wolfper Bike ไว้ได้เลยนะครับ Wolfper Bike นะฮะไปชมอีกคันกันเลยดีกว่านะครับผมมาต่อกันที่คันนี้เลยนะฮะ Grand Filano นะครับผมตัวนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นปี 2016 นะฮะแต่คันนี้เป็นสีพาสเทลที่หายากเรียกว่าขั้นแบบว่าใครที่เห็นเนี่ยต้องซื้อเก็บแน่นอนนะครับผมและคันนี้นะฮะนอกจากมีของแต่งแล้ววิ่งมาแค่ 2,000 โลรถบ้านแท้มือเดียวด้วยนะครับและเป็นตัวที่นี่ฮะ flex fuel ครับผมสามารถรองรับ E85 ได้ด้วยครับคุณผู้ชมนี่จากสภาพนะฮะผมต้องบอกเลยว่า 90% up up นะครับชุดสีแท้เดิมโรงงานนะครับอาจจะมีคราบเปื้อนหรือว่าริ้วรอยบ้างเล็กน้อยอันนี้ตามการใช้งานแต่โดยรวมเห็นไหมฮะ สวยใสใหม่กิ๊บมากๆนะครับผมรถ 2,000 โลแท้ๆแล้วรถบ้านมือเดียวเท่านั้นด้วยนะฮะสภาพนี้หาไม่ได้อีกแล้วแน่นอนบางคนเนี่ยไม่อยากจะใช้ Grand Filano ตัวรุ่นใหม่นะครับบางคนแบบว่าชอบตัวที่เป็นก่อนโฉมไฮบริดนะฮะก็คือตัวนี้นะคันนี้รุ่นนี้นะฮะเขาใช้กันเป็นแสนโลแล้วเชื่อไหมครับว่ามีอะไหล่เทียมออกมาด้วยนะฮะคือแบบได้รับความนิยมสูงกันมากๆทั้งพี่วินพี่แกร็บอะไรพวกนี้นะไม่มีไฮบริดแต่ 50 โลลิตรได้นะจ๊ะแล้วก็ใช้ E85 ได้ด้วยนะครับคันนี้เนี่ย <coughs> ต้องเจ้าของเดิมต้องบอกเลยว่าเขาแต่งเอาไว้เน้นจะเอาไปออกทริปนะครับผมก็เลยใส่ชิวหน้าทรงใสเอาไว้ทรงสูงเอาไว้แบบนี้นะฮะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีพนักพิงเป็นเบาะสีเบจนะครับผมสีเดียวกับตัวรถเลยนะฮะแล้วก็นี่ฮะเดี๋ยวเปิดให้ดูใต้เบาะนะครับมี rack ท้ายเดิมสีพาสเทลของเดิมด้วยนะครับห่อไว้แบบนี้ใต้เบาะใหญ่ขนาดไหนใส่ rack ท้ายเดิมแล้วปิดได้สนิทแบบสบายๆด้วยนะครับ book service มีนะครับคู่มือก็มีนะครับผมเล่มพร้อมชุดโอนครบรถบ้านมือเดียวนะฮะและโฉมนี้มีไฟส่องใต้เบาะมาให้เรียบร้อยนะครับผม service แบตเตอรี่ตรงนี้ง่ายๆเลยนะครับตัวนี้ผมถ่ายน้ำมันเครื่องมาให้เรียบร้อยแล้วนะพร้อมใช้งานของแต่งมีของเดิมมีอย่างชิวหน้านี้ถ้าไม่ชอบนะครับมันไม่ได้ยึดอะไรกับตัวรถเลยคุณผู้ชมเห็นไหมฮะมันยึดกับตัวกระจกข้าง2ข้างแบบนี้นะครับผมคุณไม่ชอบคุณถอดออกจบเลยนะครับผมก็จะเป็น standard เรียบร้อยนะฮะอ่ะโอเคตัวนี้นะครับเป็นต้นกำเนิดที่ได้รับความนิยมสูงมากๆเพราะว่าเวลาเติมน้ำมันเนี่ยนะครับเขาสามารถเติมจากด้านซ้ายได้ฝาเนี่ยเราไม่ต้องดึงไม่ต้องไขไม่ต้องใช้แรงอะไรใดทั้งสิ้นแค่กดปุ่มปึ๊กมันเด้งมาแบบนี้เลยเติมน้ำมันเสร็จปิดเข้าไปและหลายคนชอบมากครับคือ E85 นะฮะมันประหยัดนะครับผมแต่ว่าเอาจริงๆถ้าผมแนะนำนะ E20 ก็พอแล้วนะครับผมหรือโซของ9195เนี่ยก็ประหยัดโอ้โหหูตาตั้งแล้วนะครับผมตัวนี้ความพิเศษมันมาอีกอย่างหนึ่งครับคุณผู้ชมคือตัวนี้ยังให้สตาร์ทเท้าอยู่นะฮะนี่นะครับสตาร์ทเท้ามันดียังไงสมมุติในกรณีที่ รถเนี่ยนะครับเริ่มแบบว่าแบตเตอรี่อ่อนหรืออะไรพวกนี้นะฮะคุณก็สามารถใช้สตาร์ทเท้าเนี่ยสตาร์ทไปต่อได้นะครับผมแบบสบายๆนะไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะครับคันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ถูกนะครับผมราคาไม่ถูกแน่นอนนะฮะอาจจะแพงเกินไปสำหรับใครบางคนด้วยซ้ำนะครับต้องกราบขออภัยก่อนนะครับผมแต่ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะฮะเพราะว่าตัวสีพาสเทลเนี่ยเขาเล่นกันนะครับเขาเก็บกันนะฮะแล้วยิ่งสภาพ 2,000 โลสมบูรณ์สมบูรณ์แบบนี้นะฮะบอกได้เลยนะครับผมว่าคุ้มค่าดีต่อใจแน่นอนล้อขอบ 12 นะครับทั้งหน้าทั้งหลังเป็นยาง tubeless นะครับดิสเบรกเป็นไงฮะใหม่ใส่กิฟเลยนะครับแม้กระทั่งหัวน็อตเนี่ยยังไม่บู้ไม่บี้เลยนะครับแล้วก็นี่ฮะ อกไก่ล่างซ้ายขวานะครับจะเป็นจุดที่โดนฟุตบาทได้ง่ายที่สุดแต่คันนี้ไม่มีรอยเลยนะครับผมนี่แล้วท่อเธอนะฮะไม่มีบุบนะครับเรียกว่าสภาพสมบูรณ์ถ้าจะมีก็แบบคราบขี้กากหรือว่า <laughs> แบบริ้วรอยแบบใช้งานเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองเพราะมันใช้งานน้อยมากๆนะครับคันนี้นะ สภาพโดยรวมสวยไฟท้ายเป็น LED หรือที่เขาเรียกกันว่าตูดหิ่งห้อยนั่นเองนะครับผมส่วนไฟหน้าเป็นฮาโลเจนนะครับตัวนี้ยังเป็นโฉมหน้ายังเป็นฮาโลเจนอยู่อะไหล่เยอะขนาดไหนอะไหล่เยอะขนาดที่ว่าขนาดครอบไอ้ตัวเนี้ย ยังมีเลยครอบใสนะฮะหรือแม้กระทั่งครอบจอตรงนี้นะครับสมมุติใช้เป็นนานๆแล้วเริ่มร้าวเริ่มแตกนะฮะยังมีเลยนะครับคุณผู้ชมครับเรียกว่าสุดยอดมากๆนะครับตัวนี้นิยมสุดๆเลยนะครับเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันต่อดีกว่านะครับมาดูตอนที่เครื่องยนต์กันดีกว่านะฮะจับถ้อยเสียให้ดูเลยนะครับผมนี่เครื่องเย็นๆเลยนะฮะสิ่งที่ผมเปลี่ยนไปให้อยู่อย่างหนึ่งนะครับผมก็คือนี่ฮะปลอกแฮนด์ของเดิมมันเริ่มเก่ากระด้างนะครับผมเปลี่ยนให้ของใหม่เลยนุ่มๆหนึบๆกันไปนะฮะแล้วก็น้ำมันเครื่องถ่ายให้เรียบร้อยนะครับผมอ่ะมาเดี๋ยวสตาร์ทรถกันดีกว่านะครับปึ๊บนี่ทีเดียวติดเห็นไหมฮะเครื่องสดเครื่องใหม่แล้ววิ่งมาแค่ 2,000 โลแท้ครับคุณผู้ชมครับกดดูทริปอื่นก็ได้นี่เห็นไหมฮะ207นะครับผมนี่2,276นะฮะไม่จัดจริงๆเดี๋ยวมาดูควันขาวกันมีไหม ควันขาวไม่มีนะฮะ โอ้โหเครื่องสดมากครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับเปิดซ้ายเปิดขวาติดครบหมดทุกจุดนะครับผมเลี้ยวซ้ายติดเลี้ยวขวาติดไฟท้ายไฟเบรกทำงานครบนะครับอ่ะมาดูด้านหน้าเลี้ยวซ้ายติดเลี้ยวขวาติดนะครับ Daytime Running Light ติดนะครับไฟหน้าฮาโลเจนอันนี้ฮาโลเจนมันดีกว่าหลอดไส้นะคือมันส่องสว่างได้ไกลสว่างมากแล้วมันก็กว้างมากด้วยนะครับอายุการใช้งานก็ทนระดับหนึ่งเลยและที่สำคัญเวลาเปลี่ยนเนี่ยเอาเข้าจริงๆมันก็ไม่ได้แพงมากนะฮะ200กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมเดี๋ยวบิดให้ดูนะฮะบิดมา เห็นไหมฮะไม่ต้องรอรอบเลยนะครับพวกเรือนลิ้นเร่งเราเช็คมาให้หมดเรียบร้อยใครที่ติดตาม WOLFPER Bike จะทราบกันดีนะครับว่ารถที่ร้านตรวจเช็ค 20 จุดให้นะครับเรามีระบบหัวฉีดอะไรพวกนี้เราเช็คให้หมดนะครับถ้ามันเดินไม่ดีเดินสะดุดหรือว่าเดินแล้ววอดหรืออะไรพวกนี้นะฮะเราจะจัดการเปลี่ยนของใหม่ให้อยู่แล้วนะครับผมคุณผู้ชมครับอ่ะเอาเป็นว่ารถทั้งคันนี้สวยนะครับผมระดับ 90% อาจจะมีขี้กงขี้เกลือหรือว่าริ้วรอยจากการใช้งานบ้างตามอายุของเขาเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าใครจะซื้อเก็บบอกได้เลยหาสภาพแบบนี้ในท้องตลาดไม่มีแล้วนะฮะผมไปเช็คราคามาให้เรียบร้อยนะครับผมถ้าเป็นปีเดียวกันนะฮะสีแบบสีพาสเทลแบบนี้นะครับขายกันอยู่35 3กลางนะครับคุณผู้ชมครับ หรือถ้าเกิดเป็นสีแบบใกล้เคียงเอาใกล้เคียงนะเพราะสีฟ้าพาสเทลตอนนี้มันหาไม่ได้แล้วนะครับผมเอาสีใกล้เคียงกันแบบนี้นะฮะขายกันอยู่แบบ 3 3 3 4 สภาพแบบวิ่ง 40,000 โล 30,000 โล ก็คือตามอายุนะฮะมันหาแบบนี้ไม่ได้จริงๆนะครับแต่ตัวนี้นะครับผม 2,000 โลรถบ้านมือเดียวนะครับมีของแต่งและมีของเดิมให้ด้วยนะฮะขออนุญาตเปิดราคาสูงนิดนึงนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าผมก็ซื้อมาสูงจริงๆนะฮะตัวนี้ 37,900 บาทครับคุณผู้ชมครับ 37,900 บาท ราคานี้รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงเหนือใต้ออกตกส่งได้ทั้งนั้นนะครับผมอยุธยาส่งฟรีปทุมธานีส่งให้นะครับผมโคราชชลบุรีคิดค่าส่งอยู่แค่500 บาทค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยบอกแล้วนะครับผมอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรโทรมาคุยกันก่อนได้เลยค่าส่งไม่แพงนะแล้วก็ ID Line ผมนะครับ @w635 โทรมาได้เลยใครอยากจะขายใครอยากจะ turn รถคันนี้นะฮะเราให้ราคาสูงรับถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นและรับทั่วประเทศไทยย้ำว่าเรารับซื้อทั่วประเทศไทยให้ราคาสูงปรี๊ดนะครับโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นไม่ต้องรออนุมัติใดๆเลยทั้งสิ้นแล้วถ้าใครอยากเก็บรถคันนี้นะ 37,900 บาทผมบอกเลยว่ามันไม่แพงครับคุณผู้ชมเอาง่ายๆคุณไปซื้อเน่าๆแบบ 4-5 หมื่นโลอ่ะ33อ่ะหรือคุณอาจจะได้ถูกเลยอ่ะ30,000มันก็ไม่เหมือนรถ 2,000 โลสภาพสดรถมือเดียวแบบนี้นะครับผมคุณไปเปลี่ยนอีกเป็นหมื่นนะครับผมมันก็ไม่ได้นิ่มเท่านี้นะครับผมอันนี้ต้องบอกเลยนะว่ายังไงแล้วก็แล้วแต่นะฮะรถที่สภาพสดๆแบบนี้ภาษีย่อมเหนือกว่าแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับแล้วเดิมทั้งคันเลยนะฮะอย่างชิวนอกชิวหน้าอะไรเงี้ยถ้าไม่ชอบก็ถอดออกได้แต่วิสัยทัศน์ดีนะเอาจริงๆไม่ต้องถอดหรอกครับคือเวลาคุณขี่อ่ะแล้วรถมันปะทะหน้าคุณอาจจะรำคาญไงมีตัวนี้เห็นไหมวิสัยทัศน์มันดีเห็นไหมฮะ สว่างดีด้วยนะครับผมแล้วก็ตัดลมได้ดีด้วยไม่ต้องไปเปลี่ยนนะเชื่อผมนะครับผมอ่ะโอเคนะฮะโทรมาได้ที่ 064-6363635 064-6363635 คุณอาจจะลังเลบอกว่าเฮ้ยมันอาจจะดูราคาสูงนิดนึงแต่วันหนึ่งคุณทราบถึงความดีงามของรถคันนี้นะถึงเวลานั้นรถมันไปแล้วคุณจะร้องว่าเฮ้ยไม่น่าเลยรู้งี้รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้ครับผมอาจจะซื้อช้านะครับผมต้องบอกได้เลยว่าคันนี้คุ้มแล้วก็บางคนที่เขาไม่ชอบระบบไฮบริดนะฮะอันเนี้ยมันทนมันอยู่กับเรายาวๆได้แน่นอนเพราะมันไม่แบบ simple อ่ะมันไม่มีอะไรนะครับมันก็กระบอกสูบไดซีลทนแกร่งอยู่แล้วนะครับระบบไฟอะไรไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะฮะจอดทิ้งจอดแบบโอ้ยาวๆเนี่ยอ่ะเนี่ยผมยังเก็บเป็นคลิก125เลยเนี่ยนะฮะแบบเอาไว้ให้แบบแม่บ้านขี่หรือว่าซื้อแกงอะไรทั่วๆไปอะไรแบบนี้นะคือมัน simple is the best อันนี้คือสำหรับคนที่แบบว่าต้องการเก็บใช้ยาวๆใช้ไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะจะใช้เยอะก็ได้แหละเพราะรถมันใหม่นะครับแต่สำหรับใครที่ชอบเทคโนโลยีใหม่ๆชอบความสดความใหม่ใช้เยอะเน้นประหยัดเดี๋ยวไปดูกันครับคันต่อไปเลยพระเอกของเรา Grand Filano Hybrid ตัวใหม่ล่าสุดและมี ABS ด้วยนะครับสำหรับคันนี้โทรมาได้ที่ 064-6363635 ID Line ผม @w635 นะครับหรือสแกน QR Code บนหน้าจอนี้มาได้เลยนะครับผมแล้วก็ Facebook Fanpage อย่าลืมไปติดตามกันนะครับ Wolfper Bike ชื่อ Wolfper Bike เท่านั้นนะครับผมไม่มีเพจอื่นไม่มีเพจก๊อปไม่มีเพจปลอมนะครับผมนะใครที่ติดตามกันมาดีเห็นคน sub ก็จะรู้นะครับผมว่าเราอยู่กันมายาวนานจริงๆนะครับผมโอเคครับผมไปชมคันต่อไปกัน สวัสดีครับคุณผู้ชม Grand Filano คันนี้นะฮะเป็น Grand Filano โฉมใหม่ล่าสุดแล้วนะคุณผู้ชม แล้วเป็นตัว ABS ด้วยนะฮะโฉมใหม่ดูง่ายๆนะครับผมอันดับแรกดูไฟท้าย ไฟท้ายยังไม่เหมือนตัวใหม่ตัวก่อนหน้านี้นะครับผมเขาจะเป็นดีไซน์ใหม่ไปเลยนะฮะจับหลังก็จะดีไซน์ใหม่ไปเลยนะครับถ้าใครดูไฟหน้าเนี่ยมันอาจจะดูละม้ายคล้ายโฉมเก่านะครับผมนะแต่ไม่เหมือนซะทีเดียวครับคุณผู้ชม แล้วก็ที่สำคัญนี่ฮะ ไฟนะครับผมมันจะมาเป็นทรงขีดแบบนี้แล้วนะครับผมนี่โฉมใหม่นะครับผมสวยงามมากๆคุณผู้ชมครับ คือมีส่วนโค้งส่วนเว้าที่มันแบบดูลงตัวมากขึ้นนะฮะแล้วดู Grand Filano นะฮะโลโก้เขานี่ออกแบบใหม่นะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะอ่ะคันนี้นะครับต้องบอกว่าเดี๋ยวมีของแถมด้วยนะครับ รถสวยมากๆ ไม่มีล้มชนหนักใดๆมาทั้งสิ้นนะครับ กุญแจรีโมทเป็นตัวABS ตัวท็อปสุดนะครับผมนี่มีกุญแจสำรองมาให้ด้วยนะฮะมี 2 ดอกนะอยู่ในนี้นะกุญแจสำรองนะครับกุญแจตรงนี้keyless กด1ทีเปิดหน้าจอปุ๊บนะครับมีระบบ ABS มาเลยนะฮะ10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงจะดับไปนะครับบนถนนจริง วิ่งมา 6,737 กิโลเท่านั้นวิ่งมาไม่เยอะนะครับแล้วก็ดูเดี๋ยวเรามาดูนี่ average นะครับ 2.1 ลิตรต่อ 100 กิโลเอาง่ายๆ 50 โลลิตรอ่ะมีให้เห็นได้แน่นอนนะครับโดยประมาณนะอ่ะแล้วก็นี่ครับผมแบตเตอรี่นะครับ 12.2 โวลต์นี่ขนาดยังไม่สตาร์ทนะครับอ่ะ ODO 6,700 ของแถมคืออะไรนะครับ รถสวยทั้งคันไม่พอนะฮะ เดี๋ยวแถม crash bar ไปด้วยนะครับผม ของแท้ไทยยามาฮ่ามอเตอร์เลยนะฮะ นี่นะครับ ผมไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องเก็บเอาไว้นะ ก็ให้ไปหมดนะครับผมอาจจะมีฝุ่นมีอะไรจับบ้างเล็กน้อย เจ้าของเดิมให้มาผมไม่ได้ขายแยกนะครับ ผมให้ไปเลยนะครับ คุณจะเอาไปแต่งเพิ่มก็ได้ หรือจะเอาเดิมๆแบบนี้ก็ได้นะครับผม LED นะฮะ Daytime Running Light สวยงามมากด้านหน้านะครับ พอบิดกุญแจปุ๊บ มันส่องสว่างแบบนี้เลย เพิ่มความปลอดภัย ไม่ว่ารถคุณจะสีทึบแค่ไหน เจอไฟเข้าไปต้องบอกได้เลยว่าเห็นแน่นอนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูใต้เบาะกันก่อนนะครับว่าเป็นไงกันบ้าง ตัวนี้นะฮะเบาะอ่ะมาที่เบาะกันก่อนเบาะเนี่ยเขาจะทำมาไม่สูงมากนัก แล้วก็จะบีบเรียวตรงนี้ด้วยทำให้ขาเนี่ยไม่อ้าจนเกินไป จะไม่เหมือน gen ที่แล้วจะกระชับกำลังดี แล้วสังเกตไหมครับ มันจะมีความโหนกนูนตรงนี้นิดนึงนะครับทำให้เราไม่ไหลไปด้านหน้ามากเกินไป และไม่ไหลไปข้างด้านหลังมากเกินไป ตัวผิวเบาะนะครับจะคล้ายๆ แบบว่าออกแนวแบบ Alcantara นะ แต่ไม่ใช่นะครับ เป็นหนังเทียมนะฮะแต่ได้ความรู้สึกแบบสักๆแบบกันลื่นนะครับ ได้ดีทีเดียว ตรงด้านข้างปักแบบนี้เลยนะครับ ไม่ใช้การปั๊มร้อนแล้วนะฮะใช้ปักแบบนี้เลยนะครับผม Filano แบบนี้เลยนะ สวยงามมากๆอันนี้เบาะเดิมนะครับอ่ะนี่ฮะมาให้ดูกันนิดนึงนะครับว่าเขารักรถขนาดไหนนะครับผมภาษีมีถึงปี 68 แล้วนะนี่นะฮะนี่โค้ดอยู่ข้างล่างนะครับผมภาษีปี 68 และนี่ครับ เข้า service ศูนย์นะ500 โล 2,000 โล 4,000 โลนะครับและ 6,000 โล แล้วเนี่ยครับเขาจดบันทึกด้วยนะเนี่ยว่าทำอะไรไปบ้างนะครับ รักรถขนาดไหนคิดดูคู่มือมี book service มีครบเล่มพร้อมชุดโอนครบ รถบ้านมือเดียวปี 2022 อันนี้คือสี แต่จดจริงๆนะครับ จดปี 66 ครับคุณผู้ชม คือปี 2023 นะคุณผู้ชมนะ เป็นตัวโฉมใหม่เรียบร้อยนะครับผมนี่คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน เดี๋ยวจะเปิดราคาแบบเร้าใจแน่นอนนะครับผมอ่ะโอเค ให้ดูกันตามนี้นะฮะรถไม่มีล้มไม่มีชนใดๆทั้งสิ้นนะครับผมสวยมากนะฮะส่วนที่เงาก็เงาฉ่ำนะครับผมส่วนที่เป็นสีดำด้านนะครับก็ยังเข้มนะฮะมีของแต่งตรงนี้มาอีกนิดนึงนะครับแขวนแกงสามารถแขวนได้2ตำแหน่งนะครับผมนี่เก็บได้สวยงามมากๆนะคุณผู้ชม ของเดิมมีอยู่ใต้เบาะนะครับผมให้ไปด้วยนะฮะไม่ได้ถอดเก็บไว้นะโดยหลักโดยรวมทั้งคัน 90-95% สวยใสใหม่กิ๊บมากๆดิสเบรกใหม่นะครับ ABS มีพร้อมทำงานครบได้หมดเลย ผมไป test มาเรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานเลย ยางยังใหม่นะครับผมแถบสียังอยู่เลยเห็นไหมฮะดอกลึกๆนะครับผมนี่ติดสติกเกอร์ ABS ชุดสีเงาไม่มีการเก็บงานสีมาด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวจะได้คุยเรื่องราคาเลยนะ จับถ้อยเสียให้ดูนะครับ เครื่องเย็นๆแบบนี้เลยนะ ปึ๊บกดเรียกหนึ่งทีปึ๊บปั๊บนะ นี่ฮะกำขวาได้นะครับยามาฮ่านะ มีสัญลักษณ์แบตเตอรี่ตรงนี้มาด้วยนะครับผมเป็นไฮบริดนะครับอ่ะมีระบบ Y Connect มาให้ด้วยนะฮะตรงนี้นะครับผมใครไม่ได้ใช้ก็ใช้เป็นมอเตอร์ไซค์ทั่วไปก็ได้นะครับผมบิดให้ดูอันนี้หนึ่ง นี่นะครับผม นี่บิดเป็นมานะฮะควันขาวไม่มีนะครับ นี่โอ้บิดจนขยื่นเลยนะครับระบบไฮบริดช่วยตอนไหนรู้ไหมฮะคือเขาจะช่วยตอนออกตัวครับตอนที่รถเนี่ยความเร็วเป็นศูนย์เนี่ยมันเกิดแรงเสียดทานสูงระหว่างยางล้อกับพื้นถนนนะครับผมการที่บิดคันเร่งช่วงนั้นเนี่ยมันก็จะคือจะทำให้เราประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเราจะไม่ต้องไปเสียแรงเสียดทานกับระบบเผาไหม้น้ำมันนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะนี่ฮะเดี๋ยวให้ดูสภาพรอบคันนะครับผมเช็คระบบไฟกันด้วยเลยนะฮะ นี่เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวขวาไฟสูงไฟต่ำเป็น LED เรียบร้อยนะครับตัวนี้เป็นเหมือนเป็น Full LED ครบหมดแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวซ้ายขวาหน้าหลังไฟท้ายไฟเบรกนะครับครบถ้วนนะครับคุณผู้ชมครับ มาคุยกันเรื่องราคากันก่อนดีกว่านะฮะตัวนี้นะครับผมราคาเร้าใจแน่นอนครับคุณผู้ชมผมไปเช็คราคามาให้แล้วนะฮะถ้าเป็นตัวกุญแจจะขายกันอยู่ 53,000 54,000นะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นตัว ABS เนี่ย หลายๆที่ขาย 60,000 ต้นเลยด้วยซ้ำนะครับแต่เราไม่ขายแบบนั้นครับเรียกว่าเราขอขายราคาเบียดกับตัวกุญแจเลยแล้วกันนะฮะแต่ขออนุญาตนิดนึงนะฮะรถมันใหม่จริง 6,000 โลนะครับผมมีของแต่ง crash bar ทั้งคันเนี่ยทั้งชุดของแท้ไทยยามาฮ่ามอเตอร์เป็นพันเนี่ยผมแถมไปให้ด้วยนะฮะในราคาแค่เพียง 58,900 บาทเท่านั้นพอคุณผู้ชมครับ 58,900 บาท คุณผู้ชมได้ตัว ABS นะครับผมจากทาง Yamaha นะฮะเป็น Grand Filano Hybrid นะครับตัวนี้เนี่ยมีประวัติยาวนาน และเรียกว่าเครื่องเหนียวทุกตัวทุก gen จริงๆ ตั้งแต่ตัว gen แรกที่เป็น 115 cc เลยนะ คือเขาทนจริงๆนะครับ ใช้เป็นแสนๆโลนะฮะ มา gen 2 มา gen 3 ที่เป็นไฮบริดตัวแรก แล้วก็มาตัวนี้เป็นตัวไฮบริดตัวล่าสุดนะครับผมก็เรียกว่าทนทุกรุ่นจริงๆนะฮะอะไรนี่หาได้ง่ายๆนะครับ เบิกง่ายๆเลยนะฮะศูนย์ยามาฮ่านะครับมีทั่วประเทศไทยเลยนะครับผม 58,900 บาท รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงปทุมธานีอยุธยาอะไรพวกนี้ส่งฟรีทั้งนั้นไม่มีค่าใช้จ่ายนะคุณผู้ชมนะ อันนี้บริการแรกบริการที่2นะครับผมตรวจเช็ค 20 จุดจากทาง Wolfper Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่เช็คให้หมดนะครับผมถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะครับผมและคันนี้เข้าศูนย์ตามระยะด้วยแล้วรถจดปี 66 หมายความว่าปี 2023 เนี่ยคุณมีประกัน 5 ปี 50,000 โลนะครับเข้าศูนย์ที่ไหนก็ได้นะครับผมรถบ้านมือเดียวแท้ๆเลยนะครับผมอ่ะ58,900 ขายถูกกว่าใครเขาเพื่อนแล้วไม่พอถ่ายน้ำมันเครื่องให้อีกนะครับผมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและอยุธยาปทุมธานี สมุทรปราการสมุทรสาครนนทบุรีฟรีทั้งหมดนะครับผมส่วนต่างจังหวัดไกลๆนะฮะช่วยออกค่าส่งให้ส่วนหนึ่งค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอนนะครับผมค่าส่งเนี่ยอย่างโคราชชลบุรีเนี่ยเขาคิดค่าส่งอยู่แค่ 500 บาทเท่านั้นคุณผู้ชมครับ 500 บาทนะส่งตรงถึงหัวกระไดหน้าบ้านท่านเลยนะฮะอยู่จังหวัดอะไรขอแค่โทรมาคุยกันนะครับผมไม่เป็นภาระเรื่องค่าใช้จ่ายแน่นอนนะฮะค่าส่งถูกแสนถูกนะครับผมอ่ะราคานี้ไม่พอนะครับเรายังมีบริการที่ 3 อีก รับประกันตัวเครื่องยนต์จากทาง Wolfper Bike ให้อีก 1 เดือนแบบไม่จำกัดระยะทางด้วยนะฮะซื้อแล้วไม่ต้องกังวลว่าจะขี่ไปซ่อมไปแน่นอนนะครับเราบริการถึงดูแลถึงแน่นอนนะครับทำถึงทำได้นะฮะอ่ะโอเคนะครับผมมีรับประกันอีก 1 เดือนแบบไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกันรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับนอกจาก 3 บริการนี้ให้ไปแล้วเนี่ยโอ้โหทั้งการส่ง service ถ่ายของเหลวนู่นนี่นั่น crash bar อีกเป็นพัน คุ้มสุดคุ้มเอาไปหาขายสมมุติใครไม่ชอบ crash bar เอาไปขายในกลุ่มนะฮะขายแบบขี้หมูขี้หมาสักพันเดียวก็ได้นะครับผมเท่ากับว่าคุณซื้อรถคันนี้ใกล้เคียงตัวกุญแจมากๆแล้วนะครับผมคุ้มค่าคุ้มราคานะฮะต้องที่ Wolfper Bike นะครับผมร้าน Wolfper Bike ของแท้เจ้าของร้านต้องพูดไม่รู้เรื่องนะครับผม <laughs> ที่พูดจริงนะครับถ้าแบบเป็นชื่ออื่นนะครับผมของปลอมนะครับผมพูดจารู้เรื่องเนี่ยของปลอมแน่นอนพูดจาไม่รู้เรื่องแล้วอาจจะลดราคาหรือว่าจะส่งให้ฟรีอะไรพวกนี้นะฮะอันนั้น Wolfper Bike ของแท้แน่นอนครับคุณผู้ชมครับระวังของลอกเลียนแบบนะฮะการพูดการจาอะไรพวกนี้ก็จะไม่คล่องแคล่วเท่าผมแน่นอนนะครับผม นะครับวันนี้นะฮะลากันไปเท่านี้ก่อนกับ Grand Filano 2 คันและฟีโน่นะครับ2023 อีก 1 คัน automatic สวยๆ มาแล้วรีบจับรีบจองกันได้เลยนะครับผมช้าอดนะคุณผู้ชมนะ สวัสดีครับ